สบายสบาย วันนี้เดินทางพร้อมกับสายฝนนะคะ แฟนคลับนะ สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านนะคะ วันนี้พี่กุ้ง มาทานกาแฟที่อเมซอนค่ะ ตอนนี้ก็จะถึงตอนนี้ถึงเมืองเลยแล้วนะคะ เดี๋ยวดูวิวทิวทัศน์ก่อน เห็นวิวสวยไหมคะ มีบรรยากาศนะคะ สวยงามมากนะคะ ไม่รู้ว่าต้นไม้อะไรไม่แน่ใจ ตอนนี้ก็สั่งกาแฟสดทานอยู่ค่ะ รอกาแฟสด หาที่นั่งก่อน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้ากฐินนะคะ ก็ขอให้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็ไปร่วมทำบุญกฐินนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านสุขกายสุขใจนะคะ มีความสุข นี่ ช่วงนี้ก็ต้องไปกฐิน9วัดละค่ะ เพื่อสร้างบุญสร้างบารมีให้กับตัวเราเองแล้วก็เพื่อนๆนะคะ ที่มาอนุโมทนาบุญด้วย คนเราเนาะถ้ามีโอกาสก็ หมั่นสร้างบุญสร้างบารมีเลยนะคะ บุญนั้นจะช่วยเรานะคะ สุขภาพร่างกายก็จะแข็งแรง นี่ อากาศดีมากนะคะ แฟนคลับนะ อากาศสดชื่นค่ะ ทีนี้มาจังหวัดนะคะ เนี่ยคนเขามานั่งทาน อันนี้เป็นอะไรนะ หนวดฤาษีพี่กุ้งปลูกไว้อยู่นะคะ หนวดฤาษี นะคะ หนวดฤาษี ดูวิวทิวทัศน์สิคะ สวยงามมากเลย สวยงามมาก มาที่อเมซอนเมืองเลยค่ะ ใกล้จะถึงวัดแล้วค่ะ ให้แฟนคลับที่น่ารักได้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงมั่งบรรยากาศนะคะ อากาศดีดี ที่เมืองเลยเขาบอกว่าอากาศยิ่งจังหวัดเลยนะคะ เป็นอากาศที่หนาวมากนะคะ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวนะคะ ที่จังหวัดเลยนะคะ สุดยอดนะคะ แล้วก็ขึ้นชื่อเห็ดหอมนะ แล้วก็ขึ้นชื่อหน่อไม้นะคะ มีแต่สิ่งที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ อร่อย วันนี้พี่กุ้งแวะมาทาน กาแฟนะคะ กาแฟสด กาแฟสด นี่กาแฟสดนะคะ นี่ของอเมซอน เป็นแก้วนะคะแฟนคลับ ก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะคะ สุขกายสุขใจกันทุกท่าน บ๊ายบาย